อ่าแถวหนึ่งเต็มต่อแถวสองเลยครับ เราช่วยช่วยซึ่งกันและกันนะครับ ดูตามความเหมาะสมเลยครับ อ่าช่วยกันเลยครับยังไงดีเอาเลยครับกบต่อต่อมัดเลยก็ได้
สวัสดีครับพี่ประยานครับ
ได้เนาะตรงนี้ได้เนาะจอดตรงนี้ได้ อ่าเข้ามาเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่กลัวกลัวแม่ไม่ได้ไง เลยต้องเอาเองแม่ไม่ว่างเออเอาเองเลย เออ แบบ
แบกเลยนะแบกเลย
มารับลอดช่องเย็นๆครับ ที่ที่รถของอาจารย์เข้มด้านนี้ครับ
พี่ไปตูนพี่พศครับผมพี่พศใช่ไหมครับผม
อ่าพี่ไพฑูรย์ครับ รับเสื้อครับ รับเสื้ออภินาการจากพี่อ้วนนะครับ
เดี๋ยวเราก็แจกกัน ไว้ในรถก่อน พี่อ้อยสวัสดีค่ะ
มาว่าอย่างไร
สวัสดีค่ะพี่ยุทธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเร็วพี่อัดสวัสดีครับก่อนแล้ว
เออพี่เทพพี่เทพเก็บภาพเลยพี่เทพผมเอาวิดีโอก่อน ใครมีกล้องช่วยกันเก็บภาพนะครับ ผมเอาวิดีโอก่อนแล้วกัน
ก็เลยว่า
เชิญด้านนี้ได้นะครับ เชิญด้านนี้
ไม่เหนื่อยแต่ว่าหาที่นั่งได้ก็ เอาแม่งตรงนี้เลยอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ปูพี่
ว้าวบางปูที่สุดยอดผมชอบ มีแต่คนชมว่าบางปูสวยก็ชมไม่น่ากระจกผม
นี่นะพี่เป็นช้อนแสง
ช้อนแสงนะเดี๋ยวมือเยอะมือเยอะเดี๋ยวจะ ดูรู้สึกว่าเด็กๆจะเยอะพอๆกับผู้ใหญ่นะเนี่ย รุ่นรุ่นไล่ไล่กันไล่ไล่กันเอ้ยนี่เขา เขาฟังกี่ขวบสี่ห้านี่กี่ขวบหนูกี่ขวบลูก
นี่หก
โอ้เป็นพี่
ปหนึ่ง
นี่เขาอนุบาล
สาม
สามครับเป็นพี่
ใกล้เคียงเลยอะ
ใกล้เคียงกันเนี่ยเจอตัวจริงแล้วเจอตัวจริงแล้วดู เจอแต่ในเจอแต่ใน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 ไลน์
ในไลน์ที่เป็นคาวบอยอ่ะ
อ่าครับ
ฮะ อันนั้นน่ะมีย้อนหลังมั่งแล้วอ่ะ เฮ้ย อันนี้เราย้อนหลังแก
อ่ะ เสร็จเสร็จแล้วก็รับของแจกเสร็จใครจะดูหมอดูก็มาตรงนี้นะครับนี่ตัก
กินแพงคนละห้าบาท
อ๋อเขารื้อบ้านเหรอเขารื้อบ้านกัน
ก้อย อันนี้ต้องให้ที่หลังอ่ะเพราะว่าต้องเก็บ แบกไปแล้วโดโดโดต้องเก็บเงิน
ไม่ไม่ไม่กลัวกลัวแม่ไม่ได้ไงเลยต้องเอาเองแม่ไม่ว่างเออเอาเองเลยเออ แบบ
หันไปที่ใครยังไม่ได้
อืม
แบกเลยนะแบกเลย
แบก เหลือ คนงานก็เหนื่อยนะคะ ใช้
อ่ะไม่อีกผมต้องเอากระสอบมันเนี่ยของเยอะเดี๋ยวเอากระสอบใส่
คุณนุชคุณนุชกับคุณออนน่ะกลางเต็นท์ โอเค
ไดเวอร์รับกุญแจแล้วก็รับยาด้วยยายาที่คุยกันไว้
จริงพี่
นอนกับพี่นุชนอนกับพี่ต้นนะคะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ รีบบอกไม่เอาเลย ห้องเดียวกันค่ะ อันนี้เรามาอันนี้เรามาฝึกค่ายทหารนะคะ
เอ้ยใครเช็คคุณใช้ได้มั่งเมื่อกี้ใครมีเบอร์คุณใช้ขอผมหน่อยด้วย พี่แอร์พี่วุฒิ
ใช่แล้วค่ะพี่พุทธจบแล้ว
พี่วุฒิพี่วุฒิเบอร์พี่วุฒิเบอร์พี่ใช้ให้ผมหน่อยด้วย ลองโทรเช็คกูดิ
ยังไม่มามีแล้วมีแล้วเอามาเอามาแล้วค่ะยัง
เบอร์ผมก็มีอะแต่ว่าผมเดี๋ยวอยู่ตรงไหนไม่รู้
กำนันประกาศเลยค่ะให้เอาข้าวของเก็บแล้วก็ หกโมงเดี๋ยวลงมาเจอกันตรงไหนร้านอาหาร
ศูนย์แปดหกครับ
ค่ะริมริมนี้เดี๋ยวโมงคนเลย